กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมที่มีสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับ หยิบขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอเลยครับเราแนะนำแอปพลิเคชันแล้วเรากดดาวน์โหลดไปพร้อมกัน
อืม
นี่คือช่วง App Focus
แอปโฟกัส
สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส Touch แล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอปโฟกัสนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแอปใหม่ๆเยอะมากมายนะครับแล้วเราก็ต้องรวบรวมกับแอปที่เราไม่ได้เล่าอาทิตย์ที่แล้วด้วยมาเยอะมากนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแอปน่าสนใจที่ออกมาพอสมควรเลยครับแอปแรกนี่ขอแนะนำแล้วกันเรื่องของแล้วคนชอบถ่ายภาพนะครับแอปที่ชื่อแอป
อ่า ครับ อ่า
Darkroom นะครับ Darkroom เนี่ยก็คือเป็นแอปแบบที่คือการแต่งภาพไปแหละฮะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเลือกปรับเรียกว่าโหมดสีภาพต่างๆฟิลเตอร์ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเอาเราพูดความเป็นจริงเลยนะฮะมันก็ไม่ได้มีความแปลกใหม่อะไรพิเศษ
อืม ครับ
นะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ใช้พวกแอป แต่งภาพอยู่แล้วที่มันหลาย ๆ แอปเนี่ยก็เรียกว่าครอบจักรวาลกันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ Darkroom ก็คือเป็นเหมือนเป็น
อ่า
choice หนึ่งขึ้นมาเหมือนแล้วกัน
อืม
นะครับแล้วก็เอามาให้คุณถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็ลองเล่นดูก็ได้ มีทั้งระบบโหมดฟรีนะครับแล้วถ้าเกิดว่าโหมดที่เสียตังค์คือถ้าเกิดว่าคุณจะใช้พวกตัวที่ถ้าเกิดพวกเล่นเล่นแต่งภาพเรียกว่า curve ก็คือที่แบบว่าปรับ
อืม
curve สดๆอะไรเงี้ยนะฮะเช่นปรับเอาสีแดงขอสีเขียวสี
อ่า
red green blue
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของแบบว่าปรับขอแสงความสว่างความมืดอะไรเงี้ยนะฮะ โหมดที่ดีคือโหมด curve ตรงนั้นนะครับซึ่งมันเป็นแบบโหมดที่แบบว่าคุณสามารถเอานิ้วเนี่ยลากไปลากมาสดๆได้เพื่อดูว่าสีภาพเป็นยังไงและแบบ
อืม
real time ข้อเสียคือโหมดนั้นต้องเสียตังค์แต่ถ้าเกิดโหมดทั่วไปก็แค่ใส่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ปรับพวก
อ่า
brightness contrast ต่างๆได้ ก็อ่ะไปลองดูก็ได้ครับเล่นลองเล่นดูก็ได้นะครับ
ครับ
อันนี้ชื่อแอป Darkroom นะครับ
นี่
มาฝากกัน
นะครับ ต่อไปเป็น
นะครับ
ต่อไปเป็นเกมบ้าง
อ่า
นะครับเกมเนี้ยไม่ใช่เป็นเกมแบบ เล่นกันเพลินๆแต่ว่าเป็นเกมฝึกสมอง
ฮะ ใช่ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยชื่อเกม Next Number หรือว่าถ้าเกิดแปลไทยก็คือตัวเลขถัดไป
อืม
นะครับเกมนี้เนี่ยตอนแรกที่ผมเล่นก็คิดว่าไม่น่าจะยากนะครับ <laughs> ก็มันให้แท็บนะครับในลักษณะของเกมเนี่ยในหน้าจอจะมีตัวเลขจำนวนมากเลยนะครับเขาจะให้แท็บตั้งแต่ตัวเลขน้อยไล่ไปหาตัวเลขมาก
ใช่ฮะ
นะครับก็คืออย่างเช่นมีหน้าจอกระจายขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเราก็แท็บเข้าไปเลยครับว่าจะเอาเลขหนึ่งก่อนใช่ไหมเลขหนึ่งนี่น้อยที่สุดในจอแน่ๆนะครับกดเลข1เลข2หาเลข3ให้เจอเลข4นะครับแต่ว่าประเด็นคือมันจะไม่ได้เรียงขึ้นไปอย่างนี้ครับคือบางทีก็อาจจะไม่มีเลข6ก็ได้
ใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับ <laughs> ก็คือให้เรียงจากน้อยไปหามากในหน้าจอแล้วจะต้องแบบกวาดสายตาอย่างรวดเร็วครับว่าในหน้าจอเนี่ยตัวเลขต่อไปที่เราต้องกดเนี่ยตัวเลขน้อยที่สุดที่อยู่บนหน้าจอคือตัวเลขไหน
คือ ใช่ครับ แล้วพอเรากดอะไรแล้วปุ๊บเนี่ยตรงนั้นจะเปลี่ยนเป็นเลขอื่น ซึ่ง
อ่า
มันคือผมว่าง่ายๆฮะเกมนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการ เล่นเวลากล้าเครียดอะแล้วก็แบบว่าหาแบบว่าเฮ้ยฝึกสมองฝึก
ใช่ครับ แต่ ดูเหมือนไม่ยาก
เล่นจริงยากนะเล่นจริงยากนะ
แต่ยากมาก นะครับเล่นไปเล่นมารู้สึกว่าสมองเราเริ่มพัฒนาการนิดนึง
จริงๆไม่ง่ายนะ คือแบบว่าแบบมันมี trick ตรงที่แบบว่าบางตัวเลขเนี่ยมันแบบว่าใช่ว่ามีขนาดตัวหนังสือเนี่ยเปลี่ยนหลอก
ไม่ เท่ากัน
เรานะฮะหลอกเราพอสมควร
คือแบบเอ๊ะเราคิดว่าเลขเนี่ยใช่แน่ๆนะครับปรากฏว่ามีเลขที่น้อยกว่านั้นเนี่ยนะครับตัวเล็กๆอยู่ก็ต้องไปกดให้เจอนะครับ
ซ่อนอยู่ แล้วครับมันมี2โหมดนะครับคือโหมดที่แบบว่าแปะ
จับเวลา
เรียกว่าแปะให้ทัน เวลาจำกัดนะฮะคุณต้องเอาเท่าไหร่ให้ได้มากที่สุด
ก็คือเหมือนกับว่ามีเวลากำหนดให้เท่านี้กี่วินาทีเนี่ยดูว่ากดไปได้กี่เลขนะครับไปอีกแบบหนึ่งก็คือกดให้หมดหน้าจอ
อืม ใช่ครับ อืม
ว่าใช้เวลาเท่าไหร่
ก็บอกแล้วเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากหาเกมแบบว่าฆ่าเวลาสนุกๆนะครับแล้วก็แบบว่าฝึกสมองไปด้วย Next Number โหลดได้นะครับมาอีกเกมหนึ่งที่แบบว่าอันนี้คือเรียกว่าฆ่าเวลาเหมือนกันนะครับสนุกๆเลยชื่อ
ครับผม
Run Bird นะครับเกมนี้มีอะไรมากจริงๆผมเล่นแล้วมันเป็นเกมที่แบบว่าเอาไว้แก้เครียดดีมากๆคือเป็นนกตัวหนึ่งครับเหมือนผมว่าจริงๆมันคล้ายๆ Flappy Bird อะแต่กราฟิกมันดีกว่านิดนึงนกตัวนี้นะครับก็วิ่งไปวิ่งมาในฉากกันแหละครับแล้วก็มีบล็อกหล่นมาจากบนจากท้องฟ้านะฮะแล้วเราก็ต้องแบบว่าคอยวิ่งหลบไอตัวบล็อกแท่งต่างๆเนี่ยหลบให้ได้แล้วก็ไปเก็บไอพวกเรียกว่าอะไรทอฟฟี่เก็บทอฟฟี่มาทำอะไรเพื่อมาซื้อนกตัวใหม่ๆคือเกมวนๆอยู่แค่เนี้ยไม่มีอะไรมากคือจริงๆไม่มีอะไรมากกว่านี้จริงๆนะครับแต่ความสนุกมันอยู่ที่ว่า
อ่า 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 ก็คือ
คือพออิฐบล็อกมันตกมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันจะกองมันจะกองแบบว่าให้พื้นมันสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วพอมันลงมาเนี่ยมันลงมาไม่เป็นระนาบเดียวกัน
อืม
มันจะเริ่มแบบว่าทำให้พื้นที่พื้นผิวที่มันมีเดี๋ยวหลุมเดี๋ยวกลายเป็นหลุมเดี๋ยวกลายเป็นการโดดไปโดดมาทำให้คุณเริ่มกะเวลาว่าจะหลบบล็อกยังไงให้ทัน
อ่า นี่
นี่ความสนุกอยู่ตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นก็คือใครไปโหลดไปเล่นก็ได้นะครับ Run Bird ผมว่าจริงๆเป็นเกมใหม่ที่ออกมาแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่สนุกจริงๆสนุก
แล้วก็ยิ่งเล่นนานยิ่งแบบยิ่งกะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อมาครับ
ใช่นะครับผมอีกเกมหนึ่งนะฮะอีกเกมหนึ่งคือKing of Thieves นะครับเป็นเกม เรียกว่าเนื้อหาง่ายๆนะครับแล้วก็สนุกพอๆกันนะครับ King of Thieves เนี่ยตัวละครก็คือว่าเราเป็นโจรคือจริงๆแล้วให้เป็นโจรก็ไม่รู้นะ
<laughs>
<laughs> คือให้เราเป็นโจรนะครับแล้วก็เราหน้าที่ของเราคือเราต้องบุกเข้าไปใน
ครับ
dungeon ต่างๆเพื่อเอาสมบัติให้ได้นะครับการเอาสมบัติไม่มีมากคือเกมเนี่ยนะครับคือตัวเราก็แบบว่าแตะหน้าจอปุ๊บเพื่อกระโดดไปกระโดดมากระโดดแตะโดดกระโดดถีบกำแพงว่ากันไป
อืม ฮะ
เพื่อไปเก็บของให้ได้นะครับพอเก็บของเสร็จปุ๊บเราก็มาพัฒนา dungeon ของเราคือบ้านของเราเองเพื่อไม่ให้คนอื่นมาขโมยของของเรา
อ่า นี่
นี่แล้วก็คุณก็ไปท้า
คือเป็นโจรนะแต่กลัวคนอื่นมาขโมย
แล้วคุณก็ไปท้าคนอื่นไปบุกบ้านคนอื่นเพื่อไปขโมยของเหมือนกันเกมก็วนไปวนมาอย่างนี้แหละ
ฮะ คือเป็นเกมตลกมากที่ว่าต้องไปขโมยของคนอื่นแต่ต้องป้องกันไม่ให้คนอื่นมาขโมยของเรา
เพราะมันเรานะครับแล้วก็อะไรกันเองคือคุณก็ต้องแบบว่าเก็บ mission ไปเรื่อยๆระหว่างทางไปเรื่อยนะครับตัวเกมนี้ถูกยกให้เป็นแบบว่าต้องบอกไงฮะเป็น recommend app ของ App Store เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือ
อืม
ตัวเกมต้องบอกเล่นแล้วสนุกเล่นสนุกจริงๆเล่นแล้วแบบว่าไปโกนไปขโมยชาวบ้าน
ครับ อ่า
<laughs> ไปนั่งขโมยชาวบ้านมาถ้าเกิดอะไรแล้วก็ตัวเกมน่ารักนะฮะสนุกมากๆเลยลองเล่นกันได้นะครับ
ครับเกมต่อมาเป็นเกมใน iPad นะครับสำหรับคนที่อยากจะย้อนยุคนิดนึงนะครับอันนี้เรียกว่าต้องย้อนไปไกลเหมือนกัน
ใช่ครับ ย้อนไกลมากย้อนไกลจริง
คือจะต้องเป็นคนที่อายุผมว่าน่าจะต้อง 27 up
27 up
27 up นะ
คนที่โตมากับยุค Windows 95 ประมาณนั้นแหละฮะ
นะครับแล้วเคยเล่นเกม Sim Tower
ใช่ครับ
นะครับคือเมื่อก่อนมีหลายซิมมากนะมันมี Sim City มีซิมอะไรอ่ะ
คือเริ่มมาคือ Sim Farm แล้วก็มา Sim City 2000 แล้วก็จะมาตอน
มีพวก Theme Hospital อะไรพวกยุคนั้นนะครับ
อะไรพวกนี้ใช่ไหม
แล้วจะมีเกมหนึ่งคือเกม Sim Tower ก็คือสร้างตึก นะครับไล่สร้างตึกตั้งแต่ชั้นล่างไล่ถึงชั้นบนนะครับแล้วก็จะต้องบอกว่าในตึกเนี่ยจะต้องปนไปด้วยร้านอาหารนะครับหรือว่าห้องเช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าออฟฟิศให้เช่า
ฮะ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องปะปนการสร้างลิฟต์สร้างบันไดอะไรเงี้ยแล้วก็ทำรายได้ให้กับตึกถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับเกมนี้นะครับกลับมาอยู่ใน
iPad
iPad นะครับใน
แต่มันเป็นชื่อเกมนะครับไม่ใช่ชื่อ
App Store
Sim Tower นะฮะ
ถ้าเกิดไป search Sim Tower จะไม่เจอต้อง search ว่า Yoot Tower นะครับ Y O O T Yoot นะครับ
ฮะ ยุทธนะฮะ
Yoot Tower นะครับจะเจอเกมเดียวกันเลยครับคือไม่ได้เป็นเกมเลียนแบบกันนะคือเกมนั้นแหละเกม
ใช่ครับ
Sim Tower ที่เราเคยเล่นกันในอดีตเนี่ยนะครับกลับมาอยู่ในชื่อ Yoot Tower
แล้วก็กราฟิกเหมือนเดิมเป๊ะนะฮะคือกราฟิกนี่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงคือกราฟิกแบบยุคนั้น
เหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่าง
16 บิตอะนะฮะ
แต่คือต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อมาเล่นเพราะว่าตอนนี้มันไปหาโหลด Sim Tower มาเล่นในคอมไม่ได้แล้วนะครับหรืออาจจะยากนิดนึง
มัน ไม่ติดต่อให้เราก็ได้ต้องไปหาแผ่น
ต้องไปหาทาง
Windows 9 มาเล่นเลยนะ
คือมันคงแบบไม่มาเล่นบน Windows 7 หรือต้องเริ่มใช้ไม่ได้แล้วหรือเล่นบน
อ่ะฮะ
Mac ก็เริ่มไม่ได้แล้วใช่ไหมครับก็ต้องมาหาโหลดนะครับใน
ครับผม
iPad มีให้เล่นแล้วแต่ว่าราคาสูงนิดนึง
ครับราคาสูงนิดนึง
นะครับ Yoot Tower ตรงนี้อยู่ที่8เหรียญ
ฮะก็ต้องบอก
นะครับ7 เหรียญ99
เป็นราคาซื้อความหลังแล้วกัน
เป็นราคาซื้อความหลัง
ราคาซื้อความหลังนะครับแต่ตัวเกมเนี่ยสนุกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเล่นในคุ้นเคยดีแบบว่าเฮ้ยต้องสร้าง hotel build ไปถึงชั้นสมัยก่อนเราเล่นถึงชั้น100อ่ะ
ใช่ไหมครับแล้วชั้นบนสุดถึงจะสร้างเป็นแบบเป็นไอ
ต่อถึงชั้น100 ไอโดมอ่ะอะไรอย่างนี้นะครับก็ใครที่อยากเล่นนะครับไปลองหาได้
เป็นโดมนั้นได้
Yoot Tower นะครับทีนี้มีอีกเกมหนึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเกมแบบว่าเอ้ยอันนี้คุณแก่คุณอูเล่าเกมแบบว่าแบบแนวแบบเล่นสบายๆมาแล้วไม่เอา
ครับ อ่า
ขอเกมจริงจังหน่อย Tempo ฮะ
อ่า
Tempo นี่จริงจังสุดๆเลยครับเพราะเนื้อหารุนแรงต้องบอกว่าติดเรทนิดหนึ่งด้วย
อ่าครับ
นะครับเรื่องของเรื่องก็คือว่า กรุงลอนดอน
อืม ครับ
เราโดนผู้ก่อการร้ายยึดนะครับแล้วก็เราเนี่ยเล่นเป็นหน่วย เรียกว่า Special Force นะครับเข้าไปในการที่กู้ภัยนะครับไปตามหาสมาชิกอื่นๆด้วยตัวเกมเนี่ยฟังตัวคอนเซ็ปต์ของเกมเนี่ยนะครับตอนแรกนึกว่าเหมือนแบบเป็นเกมแนวแบบว่าเหมือน
อืม
Counter Strike คือแบบว่าลุยยิงอย่างเดียวไม่ใช่เกมนี้นะครับผู้หญิงเล่นได้ง่ายๆนะฮะเพราะว่าเกมเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่3โหมดคือการกดจังหวะให้ถูกต้อง คือแบบเช่นแบบว่า
ฮะ
พอเขาเรียกว่าเข้าถึงช่วงแบบว่า crisis ปุ๊บเนี่ยนะครับช่วงที่เราต้องหัวเรียวต่อปุ๊บเนี่ยเราต้องกดหน้าจอให้ถูกจังหวะ
อ่า
ถ้าเกิดกดถูกจังหวะปุ๊บผ่านกดผิดแพ้อย่างนี้หรือแบบว่าต้องปั๊มแตะหน้าจอรัวๆเพื่อให้แบบว่ากดให้ทันถ้าเกิดว่ากดไม่ทันปุ๊บเนี่ยก็แพ้อีกอะไรเป็นต้นตรงนี้นะครับก็คือว่าทำให้ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายสะดวกแล้วก็แต่ตัวกราฟิกต่างๆเนี่ยดูจริงจังมากเป็น3มิติเป็น
นี่ ครับ จ้า
CG มาเลยนะครับอลังการก็ลองลงกันได้แต่เกมนี้ไม่ฟรีนะครับ
ครับ
4.99 เหรียญแต่เราเล่นดูแล้วผมว่าเล่นฆ่าเวลาได้โอเคทีเดียวเนื้อเรื่องของเกมน่าสนใจมากด้วยครับ
นะครับผมนี่คือรายการ DigiLife ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านหลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter @digilifetv แล้วก็ Facebook Fanpage ของเรานะครับที่ facebook.com/digilifetv ครับ
ดูรายการย้อนหลังนะครับที่ youtube.com/digilifetv รวมถึงเว็บไซต์ของเรานะครับที่มีข่าวสารอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ www.digilife.tv ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์และวันอังคารบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่อง Nation TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ